มาทำความรู้จัก Sealup Q ยี่สิบสอง สกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นอัปเกรดใหม่ของ SEALUP ที่ดีไซน์สวยทันสมัยที่สุดในยุคนี้ หน้าจออัปเกรดเป็น แอล ซี ดี ที่มีความกว้างถึง แปด เซนติเมตร ช่วยทำให้มองเห็นระยะทาง ความเร็ว เกียร์ และแบตเตอรี่ได้ชัดขึ้น ระบบสตาร์ทมือแบบใหม่ เพื่อเปิดปิดการใช้งานได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น สามารถพับแฮนด์ได้ง่าย รวดเร็ว ช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บได้ด้วยนะคะ
Well, it's
คอสามารถปรับระดับให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งาน เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้น และยังปรับได้ง่าย มีตัวล็อกอย่างแน่นหนา เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เบาะยังสามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับ และมีโช้คเพื่อดูดซับแรงกระแทก เราสามารถถอดเบาะหรือแท่นออกได้ หรือจะพับลงแบบนี้ก็ได้นะคะ รุ่นนี้มีที่พักเท้าที่ดีไซน์สวยไม่เหมือนใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ยืนใช้งาน ทำให้สะดวกในการขับขี่มากขึ้น ล้อเป็นยางออฟโรดไม่มียางใน สามารถป้องกันการระเบิดได้ และมีขนาดกว้าง สิบเอ็ด นิ้ว ล้อหลังจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์